สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมข่าวสารรถยนต์ใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มและข้อมูลอัปเดตวงการยานยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุดในวงการรถยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG กับ สองพันยี่สิบห้า MG Extender รถกระบะที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ครั้งสำคัญ ยกระดับทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ ทั้งในเมืองและนอกเมืองไปจนถึงการขับขี่แบบออฟโรด บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากระบะพันแกร่งดีไซน์ทันสมัย ต้องไม่พลาดคลิปนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบห้า MG Extender ใหม่ถูกออกแบบให้มีความดุดันและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมรมดำ เสริมความสปอร์ตด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าใหม่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่มาพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติและเส้นนูนเพื่อช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของตัวรถได้อย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถเส้นสายตัวถังเน้นความคมชัดตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย เสริมด้วยซุ้มล้อที่บึกบึนช่วยให้รถดูทรงพลังล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานทั้งบนทางเรียบและทางสมบุกสมบัน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันภาพเก็บอัตโนมัติ ด้านท้ายของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระบะท้ายมีระบบผ่อนแรงเปิดปิด ทำให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าสัญลักษณ์ MG ขนาดใหญ่ยังคงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร MG Extender ใหม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยการออกแบบที่เน้นความหรูหราและสปอร์ตในสไตล์เดียวกับรถยนต์นั่ง เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานได้ง่ายผ่านระบบสัมผัสพร้อมทั้งระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ iSmart ที่ให้คุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ควบคุมระบบต่างๆของรถเช่นเปิดปิดแอร์ค้นหาเส้นทาง และเช็คข้อมูลตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย เพื่อความเย็นสบายทั่วทั้งห้องโดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับการเดินทางทั้งใกล้และไกลได้อย่างสบาย ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า MG Extender เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ช่วงรอบต่ำเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยที่เลือก ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อหลังและ สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์สำหรับใครที่ต้องการพารถลุยเส้นทางออฟโรด หรือขึ้นเขาลงห้วยก็สามารถเลือกใช้รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ในสภาพถนนที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการพัฒนาใหม่โครงสร้างแชสซีแข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพใหม่ ช่วยรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีขณะเดียวกันก็ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ด้านระบบความปลอดภัย MG Extender จัดเต็มมาให้แบบครบครันตั้งแต่ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส ดี และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย สำหรับรุ่นและราคาจำหน่ายของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยดังนี้ รุ่น Giant Cab ตอนครึ่ง รุ่น Giant Cab สี่ เกียร์ธรรมดา สอง ดับเบิลยู ดี ราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Giant Cab D เกียร์ธรรมดา สอง ดับเบิลยู ดี ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Giant Cab X เกียร์อัตโนมัติ สอง ดับเบิลยู ดี ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Giant Cab X สี่ ดับเบิลยู ดี เกียร์อัตโนมัติ สี่ ดับเบิลยู ดี ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Double Cab สี่ ประตู รุ่น Double Cab สี่ เกียร์ธรรมดา สอง ดับเบิลยู ดี ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Double Cab D เกียร์ธรรมดา สอง ดับเบิลยู ดี ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Double Cab X เกียร์อัตโนมัติ สอง ดับเบิลยู ดี ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Double Cab X สี่ ดับเบิลยู ดี เกียร์อัตโนมัติ สี่ ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นพิเศษ หรือข้อเสนอทางการเงินที่ทาง MG และผู้จำหน่ายจะมีเพิ่มเติมในแต่ละช่วงเวลา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งในด้านดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและสมรรถนะในการขับขี่ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถกระบะขณะนี้ ด้วยราคาที่จับต้องได้บวกกับความมั่นใจในการรับประกันคุณภาพทั้งตัวรถและบริการหลังการขาย และนั่นก็คือรีวิวแบบจัดเต็มของ สองพันยี่สิบห้า MG Extender กระบะพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ